ขาดแคลน
อื
เหมือนค่าปีกของทหารเหมือนค่าร่มของทหารเพราะฉะนั้นเงินเดือนไม่ได้เพิ่มไม่ได้เนื่องจากมันจะกระทบฐานเงินเดือนของคนอื่น
มครับ ครับ
แต่ผมอาจจะเพิ่ม ค่าตอบแทน ประจำตำแหน่ง
ครับ
ค่าตอบแทนประจำวิชาชีพเพิ่มขึ้นให้ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องแลกกันครับ มันก็ต้องแลกกันกับความตั้งใจเรียน
ครับ
ของ น้องๆนิสิตนักศึกษา
เกรดต้องเป็นเท่าไหร่ถึงจะยอมรับได้ฮะ
ต้อง 3.00 ตลอดครับต้องค่าเฉลี่ย
3.00
3.00
นี่หมายถึง6เทอมเฉลี่ย
6 ปี
6ปีเฉลี่ย
6 ปีครับ12ทุกชั้นปีต้อง 3.00
3.00 โอ้โห ตอนนี้คนที่ไม่ถึงทำไงฮะก็ต้องพยายาม speed ตัวเองเร่งตัวเอง
ก็ต้องพยายามครับก็ต้องพยายามครับ
ครับ จบมาถ้าไม่ถึง 3หมายถึงว่าอาจจะจบแต่ไม่ได้เป็นครู
ต้องพยายาม ก็ต้อง regrade ฮะก็ต้อง regrade ครับก็ต้องทำให้มันถึง 3นะครับก็มันมีวิธีการครับแล้วเราก็จะพยายามช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆหลายคนอาจจะท้วงว่าเอ๊ะ
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วถ้าเด็กเรียนไม่จบ6 ปี
อืม
เขาจะเสียโอกาสไหม ถ้าเรียนแล้วเรียนไม่ไหว ก็หน่วยกิตก็จะ transfer ไป
ครับ
นะครับหรือโอนย้ายภาษาไทยก็คือโอนย้ายหน่วยกิตที่เรียน
อืม ครับ
ไป เรียนคณะอื่นๆได้
ที่อื่นคณะอื่น ฮะ
ครับ
ท่านครับฟังดูเรียนก็ยากเกรดอูตัดที่ 3.00 เรียนตั้ง6ปี แต่ท่านบอกว่ารับประกันมีงานทำมีจูงใจอย่างอื่นไหมจบมาเงินเดือนเท่าไหร่
เงินเดือนมันสตาร์ทแน่นอนครับสตาร์ทที่
จะเงินเดือนจะ ครับ
ปริญญาโททำงานไป2 ปีผ่านการดำเนินงานอบรม 2 ปี
ครับ อืม
ก็ได้ขึ้นเงินเดือน
ครับ
อีกรอบหนึ่ง นะครับตามเกณฑ์แล้วเข้าเรียนมหาลัยกกับมหาลัยขอ
ครับ
จบออกมา ลูกหลานบ้านฉันเนี่ยเด็ก
อืม
ครูที่มาบรรจุจะได้เกณฑ์เดียวกันไหม
ครับ มาตรฐานเดียวกันไหมอย่างเงี้ย
มาตรฐานเดียวกันไหมจะได้ครูมาตรฐานเดียวกันไหมมาตรฐานเดียวกันครับ
ครับ ทำไมท่านถึงเชื่อว่ามาตรฐานเดียวกัน
เพราะว่าผมจะใช้วิธีการ ที่ เรียกกันว่าสอบวัดคุณภาพมาตรฐาน
อืม
ด้วยวิธีการว่าเด็กเรียน6 ปีใช่ไหมครับ
ครับผม
กำลังคิดว่าเป็นปี2ปี4ปี6อาจจะต้องขอสอบข้อสอบเดียวกัน
ที่จะสอบอืม
เพื่อรักษาเกณฑ์
ครับ
หรืออาจจะเป็นปี3กับปี6ก็ว่ากัน
ครับ
นะครับ นั่นก็คือกรณีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นที่เชื่อถือได้ครับว่า
อืม
ต่อไปเนี่ย จะต้องอยู่บนเกณฑ์เดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นการทำโครงการครูพันธุ์ใหม่ครั้งนี้เนี่ยครับ ไม่ใช่ยกระดับแค่คุณภาพของครูที่จะลงไปแต่ยกระดับมหาวิทยาลัยฝ่ายผลิตทั้งหมด
อืม ครูที่สอนในมหาวิทยาลัยนี้ต้องจบระดับไหนยังไงฮะใครถึงจะมาสอนครู
ใช่ครับก็ต้องยกระดับ ก็คือจะสอนระดับปริญญาโท
พันใหม่ได้ ครับ
คุณก็ครูปริญญาตรีมาสอนไม่ได้ถูกไหมครับ
อ่า
เพราะฉะนั้น ผมก็ให้ช่วงเวลาว่าวันนี้เนี่ยไปเนี่ย จนถึงเปิดปีการศึกษานี้ปีการศึกษา
ครับ
54ผมก็ให้คุณใช้ครูชุดเดิมได้
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เกิน3ปี เพราะว่าตอนนี้3ปีแรกผมยังถือว่าเด็กยังอยู่ในช่วงชั้น
ครับ
ที่เป็นปริญญาตรีถึงแม้บางวิชาจะเรียนเป็นปริญญาโทแล้วนะครับเช่นวิชางานวิจัย
ครับ
แต่เอาละ ก็ต้องมีเกณฑ์ขั้นต่ำกันว่าขณะนี้จะเปิดได้ก็ต้องมีด็อกเตอร์เท่าไหร่ปริญญาโทเท่าไหร่
อืม ครับ อืม
ส่วนวิชาไหนที่เป็นต้องเป็นด็อกเตอร์สอนคุณก็ต้องมีเลยแต่ถ้ายังไม่มีในช่วงชั้น
ครับ
ต่อไปเนี่ย
ครับ
เพื่อให้ครบเกณฑ์เนี่ยครับผมให้3ปี
อืม
วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกผมมาว่า อาจารย์ชื่อสมมุติว่านาย1ถึงนาย
ครับ
15จบเป็นอาจารย์ปริญญาตรีอยู่ เพื่อให้เข้าเกณฑ์มหาวิทยาลัยก็ต้องทำประกันกับผมว่า
ครับ
เมื่อเปิดไปแล้ว นาย1ถึงนาย15เนี่ยมหาวิทยาลัยจะให้ ส่งเสริมให้ไปเรียนจนจบปริญญาโทภายใน3ปี
เพื่อจะมาสอนต่อไป
ใช่ครับ
หมายถึงว่าโทและเอกจะมาสอน
นาย ใช่ครับ
ได้จากนี้ไปนะครับเมื่อครบ3ปีจากนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่างานวิจัยเนี่ย
ครับ
โดยหลักการเนี่ยครับ งานวิจัยนิสิตนักศึกษา5คนนี้ต้องมีด็อกเตอร์1คนนะครับ
ครับ
ควบคุมงานวิจัย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเกณฑ์ช่วงแรกผมอาจจะเอาละครับ ช่วงแรกอาจจะให้เป็น เฉลี่ยให้เป็น7 ให้เป็น8ไปก่อน
ครับ อืม
นะครับแต่หลังจากนี้เนี่ยคุณก็ต้องทำ
ถ้าผมนึกถึง
เพราะฉะนั้นทุกมหาวิทยาลัยมันก็ต้องยกระดับ
ครับบางมหาวิทยาลัยจะบอกว่าเนี่ยที่เนี่ยนะมีปราชญ์ชาวบ้านมาสอนสมมตินะครับหรือเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆมาสอนมาแนะนำครูได้แต่ว่าจากนี้ไปคนเหล่านี้ก็จะไม่มี
มีครับก็ยังมาสอนอย่างอื่นได้
ครับ
ก็ยังมาสอนในวิชาที่มีความจำเป็นได้แต่
อ๋อ
อาจารย์ประจำวิชาอาจารย์ประจำคณะ
ครับ อาจ
ต้องมีตามเกณฑ์
อ๋ออาจจะในรูปแบบอาจารย์พิเศษเป็นครับ
ใช่อาจารย์พิเศษนี่ก็เป็นเรื่องของอาจารย์พิเศษครับแต่อาจารย์ประจำก็ต้องมีเกณฑ์เดียวกัน
อันนี้ใช่ไหม ครับ อืม
คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่าการที่จะพัฒนาประเทศได้เนี่ยหนึ่งต้องพัฒนา บุคลากรของประเทศก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นการจะพัฒนาบุคลากรของประเทศได้ต้องพัฒนาครู
ครับ
ครูที่จะลงไปต้องเป็นแม่พิมพ์ที่ดี
อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยครับวันนี้เนี่ยเราบอกว่างานวิจัยเราไม่เพียงพอ นักวิจัยเราไม่เพียงพอ เราจะมาจากไหนครับถ้าเราไม่สร้างครูลงไปผลิตเด็กตั้งแต่ต้นน้ำถ้าเด็กทุกคนขึ้นมาเด็กทั้งประเทศไทยไม่สนใจวิทยาศาสตร์
ครับ อืม
ต่อไปเราบอกว่าทำไมเราไม่มีงานวิจัยเป็นของตัวเองเราต้องทำไมเราต้องซื้อนวัตกรรมของคนอื่นครับก็เพราะเราไม่สร้างนักวิทยาศาสตร์มาไม่สร้างเด็กที่ สนใจวิทยาศาสตร์ไปตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการครูพันธุ์ใหม่เป็นหนึ่งในกระบวนการในการพัฒนาประเทศ
อืม
ในส่วนโครงการที่ผมยังดูแลนะครับที่ผมบอกว่า
ครับ
ผมได้ ตั้งโครงการที่จะพัฒนาครูที่จะลงไปทั้งครูสอนสองภาษาวันข้างหน้าโรงเรียนในทุกอำเภออย่างน้อยทุกอำเภอต้องมีโรงเรียนที่สอนสามารถสอน เป็นภาษาอังกฤษ
ครับผมเห็นมีข้อดีหลายอย่างในหลักสูตรที่จะเกิดขึ้นครูพันธุ์ใหม่4+2ก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะแต่ถ้าถามความพร้อมของสถานศึกษาแล้วครับมหาวิทยาลัยสถาบันต่างๆนี่พร้อมหรือยังฮะเพราะเราจะเริ่มเลยครับ
ชั้น ตอนนี้เนี่ยครับจากสถาบันฝ่ายผลิต70กว่าแห่ง
ครับ
ก็ตอบรับมาแล้วถึงความพร้อมเนี่ย35แห่งก็คือครึ่งหนึ่ง
ประมาณครึ่งหนึ่ง
ผมมีข้อพิสูจน์ว่าเด็กทั่วประเทศพร้อม
ครับจากอะไรฮะ
จากยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆครับว่าโพลปัจจุบันนี้เนี่ยโพลที่ทำเนี่ยครับปีการศึกษาเนี่ยที่ทำกันในช่วงหลังปีใหม่มา
ครับ
โพลของการรับเด็กตรงจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศที่เป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับไม่ใช่เด็กที่พ่อมีภูมิลำเนาในกรุงเทพ
ครับ
เด็กต่างจังหวัดโพลอันดับหนึ่งมาปีนี้เลือกเรียนวิชาครูก็คือศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์มาเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
แล้วครั้งนี้เนี่ยถามว่าเด็กเก่งจะไม่อยากเรียน
คะแนนเป็นไงฮะ
คะแนนเนี่ยครับปีนี้เป็นปีแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยเหมือนกัน
ครับ
ที่คะแนนวิชาครูเนี่ย มาสูงกว่าคะแนนคณะวิศวกรรม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมเรียนว่า เราเชื่อว่าเราเดินมาถูกทางแล้วนี่คือกระบวนการมีหลายประเทศนะครับที่เขาเปลี่ยนประเทศจากการเป็นเกษตรกรรม
ครับ อืม ครับ
มาเป็นประเทศอุตสาหกรรมได้
ครับ
หรือเป็น เกษตรอุตสาหกรรม
อืม
ได้ก้าวล่วงไปเป็น ประเทศที่สร้างเทคโนโลยีได้
ครับ
ผมคิดว่าการที่จะพัฒนาประเทศไปได้เนี่ย
ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนที่กระบวนการผลิตประชาชน
อืม ครับ
ผลิตเยาวชนของชาติ
ผมมามองในมุมเยาวชนบ้างนะฮะสมมติว่าตอนนี้อยู่ม.5 ม.6 เนี่ยจะเลือกเรียนอะไรต่อโอ้โหเรียนครู6ปีเท่าหมอเลย ตัดเกรดที่ 3.00 ด้วยโอ้โห
ใช่ครับ
น่าจะเรียนยาก แล้วจบออกมาจะ รายได้ อาชีพอนาคตจะมั่นคงเหมือนหมอเหมือนวิศวะเหมือนอาชีพอื่นๆไหม
คือทุกอาชีพนะครับมีความดีของแต่ละอาชีพ
ครับ
แต่ว่าผมเชื่อว่า แต่ละคนมีใจรักในคนละแบบ
อืม
นะครับผมยังเชื่อว่ามีคนจำนวนมากที่เห็นครูเป็นฮีโร่
เรื่องเกียรติการยอมรับของครูในอนาคตนี่เป็นไงครับ
ผมเชื่อว่านะครับเกียรติเนี่ยมันมาจาก ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา
ครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับย่อมคาดหวังที่จะให้ลูกหลานตัวเองเก่ง
ครับ
เมื่อเราคัดเด็กเก่งเราสอนวิธีกระบวนการสอนเราปลูกฝังจิตสำนึกในการเป็นครู
ครับ
ผมเชื่อว่าเกียรติมันมาจากตัวนั้น
จากผลงานที่ครูทำ
นะครับจากผลงานจากผลสัมฤทธิ์ที่เกิดกับตัวเด็ก
นะฮะ ครับผม
กับความยอมรับเกียรติมันไม่สามารถสร้างได้ด้วยตัวเงิน
อืม
นะครับหรือว่าอาชีพที่มีเงินตอบแทนสูงแค่ไหน
ครับ
เกียรติมันมาจากความยอมรับ
ครับผมเห็นด้วย
ของคนที่เกี่ยวข้อง
ครับคือฟังดูผมว่ามีอาจจะมีน้องๆหลายคนที่หรือว่าท่านผู้ปกครองที่ฟังอยู่อยากให้ลูกเป็นครูน้องๆอยากเรียนครูวิธีการคัดเลือกฮะเราจะคัดเด็กม.6 นี่จบมาต้องไปสอบอะไรยังไงดูอะไรบ้าง
คือไม่จำเป็นครับเด็กที่จบม.6 เนี่ยก็เอาสามารถเอาคะแนนมานะครับเอาคะแนนที่เขาเรียกว่าคะแนนค่าเฉลี่ย
ครับ ครับ
3 ปีหรือตัวย่อว่า GPA
ครับ
นะครับเอาคะแนน GAT PAT
ครับ
มาเราจะมี PAT วิชาครูอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
GPAX นี่ต้องเกรดเฉลี่ยต้องเท่าไหร่ขึ้นไป
GPAX ก็ต้อง 3เกรดเฉลี่ย 3.00 ขึ้นไปครับ
3.0 ขึ้นไป
แล้วก็คะแนน O-NET เนี่ยเราใช้เกณฑ์ของ 30% บน
ครับผม
เป็นตัวคัดคะแนน O-NET
อืม
นะครับในส่วนของ4+2 ซึ่งเรารับเด็กปริญญาตรี
ครับ ครับผม
เราก็ดูที่คะแนนของ ปี
ปีสุดท้ายฮะ
4 ที่จบกับคะแนนที่จบ
ครับ
นะครับแล้วก็ดูคะแนนของ TOEFL เนื่องจากว่าเราต้องการเกณฑ์ที่ครูต่อไปในอนาคตเนี่ยต้องเตรียมพร้อมในการที่จะ สามารถสอนภาษาอังกฤษได้หรืออย่างน้อยๆเนี่ย
อ๋อ
ในอนาคตเมื่อก้าวไปสู่วันหนึ่งโรงเรียนในระดับอำเภอ
ครับ อืม
จะต้องเป็นโรงเรียนที่สอนสองภาษาเมื่อไหร่
สำเนียงก็ต้องได้ด้วยระดับนี้
ก็ต้องในระดับหนึ่ง
ครับ
ภาษาอังกฤษ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้ ครูเหล่านี้เนี่ยสามารถ ศึกษาหาความรู้จากตำรับตำราต่างประเทศได้โดยตัวเอง
ครับ มีความถนัดครูต้องไปสอบอะไรแบบนี้ด้วยไหมฮะเพื่อคัดเลือกก่อนอะไรนี้
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นแต่ว่าอาจจะมีการสอบสัมภาษณ์
ไม่นะฮะ อ๋อ
เพื่อดูบุคลิกภาพ
ครับผม
นะครับว่าบุคลิกภาพของความเป็นครู
ครับ
มันก็มีส่วน
อืม
นะครับการเป็นครูมันต้องได้รับความเชื่อถือมีบุคลิกภาพที่
ครับ
น่านับถือจากเด็กน่านับถือจากผู้ปกครอง
อืม ครับผม
ก็อาจจะมีความจำเป็น เฉพาะบางกรณี
ครับ
นะครับ
แล้วกรณีท่านบอกว่าจะมีให้เรียนฟรีด้วยให้ทุนด้วย
ใช่ครับให้ทุนครับ
คัดมาจะอย่างสมมติปีการศึกษาที่ถึงนี้รับมาท่านจะให้ทุนสักกี่คนกี่เปอร์เซ็นต์ฮะหรือว่าได้หมดเลย
ครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยครับถ้ามหาวิทยาลัยฝ่ายผลิตตอบรับมาเท่าไหร่ผมคิดว่าผมรับได้หมด
ครับ ตอบรับมาหมายถึงว่าเขาพร้อมเท่าไหร่เนี่ย
เขาพร้อมความพร้อมคือมหาวิทยาลัยมันจำนวนนี่มันอยู่กับมหาวิทยาลัยฝ่ายผลิต
ครับเราตั้งเป้าไหมฮะสักเท่าไหร่
ตั้งเป้าอย่างน้อยก็สักอยากได้สัก 5,000 กว่า คน
5,000 กว่าคนนะฮะ
ใช่ครับสัก 5,400 5,500 ตอนนี้เนี่ยความพร้อมจากที่ผมเรียนว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่งมีมหาวิทยาลัยตอบรับมาครึ่งเดียว
ตอนนี้ความพร้อมเท่าไหร่ ครับ
นะครับประมาณ
อ๋อฮะ
35 มหาวิทยาลัยจาก
ครับ ก็ 2,000 กว่า
ก็ได้ 2,000 กว่า
หมายถึงว่าถ้าได้ใน
ถ้าตอบรับมาหมด
ฮะ
หลังจากนั้นก็น่าจะได้อยู่ประมาณ
5,000
5,000 ก็น่าจะได้อยู่บนเกณฑ์แต่ถ้าเก
ปีการศึกษานี้
ิ
ครับ
นนะครับ ผมก็ต้องนำเรียนท่านนายกอาจจะขอครม.ขยาย
อ๋อ ครับปีการศึกษา 2554 นิสิตนักศึกษาที่จะเรียนครูถ้าไม่เกิน 5,000 กว่าเนี่ยนะฮะเรียนฟรีหมดแบบนี้ไหม
เรียนฟรีครับเรียนฟรีหมดครับ
ฟรีนี่ฟรีอะไรบ้างอาจารย์
ฟรีนี่ครับค่าโรงเรียนฟรี
ครับ
ผมจ่ายค่า
ทั้ง 6 ปีเลย
ทั้ง6ปีครับผมจ่ายค่าหอพักให้ด้วยนะครับ
ครับ โอ้เหรอฮะ
เรียกว่าลดภาระของผู้ปกครองเกือบหมดนะครับ
นี่ดูแลเหมือนพ่อแม่เลยนะฮะ
เหมือนเลยครับคือผมต้องการให้
ครับ
เปิดโอกาสให้ลูกหลานคนยากคนจนที่เรียนเก่งนะครับ
ครับ ครับ
แล้วไม่สามารถวิ่งลอกไปไล่สอบ
อืม
รับตรงไปเหมือนคนอื่นเขาแล้วก็มีจิตใจที่รักความเป็นครูมีโอกาส
ครับผม ครับท่านครับสิ่งนี้เนี่ยกำลังจะเริ่มและเกิดขึ้นแต่ ในช่วงที่ท่านดำรงตำแหน่งไม่ทราบว่าจะอยู่ในช่วงกี่ปีก็ตามเนี่ยนะฮะแต่อนาคตถ้าท่านไม่อยู่ตรงนี้แล้วคนที่มาดูแลต่อ
ผมเชื่อว่านะครับสิ่งที่ผมทำเนี่ย
จะเป็นยังไงฮะ ครับ
ถ้าสังคมยอมรับประการแรกนะครับถ้าสังคมยอมรับ
ครับ
ก็ไม่มีใครเปลี่ยนสิ่งที่ เป็นความคาดหวังของสังคมได้
ครับผม
ประการที่สองผมไม่อยู่กรรมการอื่นๆท่านก็ยังอยู่
อืม
นะครับ ประการที่สามก็ผมก็พยายามเสนอให้เป็นมติครม.ไว้
ครับ
ในอนาคต
ครับ
นะครับมันก็จะรองรับไปตลอดระยะเวลาจนกว่าคณะรัฐมนตรีใหม่จะมาเปลี่ยนแปลง
ครับผม
นะครับซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นสิ่งที่เขายอมรับกันทั่วโลก
อืม
นะครับไม่ใช่ ผมคิดเองหรือว่าสักเอาแต่ว่าคิด
ครับ
เพราะผมศึกษากระบวนการหลายประเทศในโลกนี้
ครับ
นะครับ เขาก็กำลังปรับเปลี่ยนผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วครับ
ครับ
ถ้าเราต้องการให้มาตรฐานการศึกษาบ้านเรา ดีขึ้น ต้องการให้เด็กของเราเป็นเด็กเก่งขึ้น
ครับ
ก็จำเป็นอยู่เองที่ต้องลงทุนกับครูให้มาก
เห็นว่าสิ่งนี้ที่ท่านกำลังพูดเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างมากนะครับในกระบวนการผลิตครูซึ่งแน่นอนครับทั้งครูผู้สอนในมหาวิทยาลัยน้องๆที่กำลังจะเข้าไปเรียนคนที่เรียนอยู่ตอนนี้ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันแต่หวังว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลที่ดีต่ออนาคตของประเทศชาติก็คือคนที่ครูจะต้องออกไปสอนนักเรียนนั่นเองนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนครูทุกท่านครับรวมถึงนิสิตนักศึกษาที่กำลังจะเป็นครูในอนาคตด้วยขอบคุณท่านอย่างยิ่งครับที่ให้เกียรติกับ Teacher'Talk ครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับคุณชัยยศจิระเมธากรขอบคุณท่านครับ
สวัสดีครับ
และคุณผู้ชมสามารถชม Teacher'Talk นะครับจะชมย้อนหลังหรือว่าชมรายการอื่นๆของโทรทัศน์ครูก็ได้ครับที่เว็บไซต์ www.thaiteachers.tv หรือที่สถานีโทรทัศน์ครูครับดาวเทียมไทยคม 5 ช่อง 36 KU Band หรือเคเบิลทีวีของต่างจังหวัดหลายๆช่องนะครับติดตามกันได้ครับวันนี้ Teacher'Talk ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ